จนกระทั่งในการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างเมื่อวันที่ สิบหก กันยาที่ผ่านมาครับเพื่อพิจารณาการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำสุดท้ายการประชุมในวันนั้นองค์ประชุมไม่ครบองค์ประชุมผู้แทนฝ่ายนายจ้างไม่เข้าร่วมประชุมทั้งหมดห้าคนท่านประธานครับกฎหมายกำหนดให้มีการเรียกประชุมใหม่ภายในสิบห้าวันและมีการนัดประชุมครั้งต่อมาเท่าที่ผมทราบก็คือยี่สิบกันยายนยี่สิบกันยายนที่ผ่านมาก็ล่มอีกครั้งครับการประชุมล่มอีกครั้งครั้งนี้ผู้แทนฝ่ายนายจ้างมาครบแต่ฝ่ายรัฐบาลหายครับไม่เข้าร่วมประชุมถึงสี่คน ผู้แทนฝ่ายลูกจ้างหายไปอีกสองคนไม่รู้เกิดอะไรขึ้นทั้งๆที่ทุกท่านก็รู้นะครับว่าจะมีการประชุมเพื่อพิจารณาปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำถนนสายเดียวกันนะครับสินค้าอุปโภคบริโภคราคาเท่ากันทำไมถึงปรับไม่เท่ากันเวลาไปซื้อของในตลาดไปซื้อของตามร้านค้าแม่ค้าเขาไม่ได้ถามนะครับว่าท่านอยู่เขตคลองเตยหรือเขตวัฒนาเขาขายราคาเดียวกันหมดครับไม่ได้ขายราคาที่ถูกกว่ากันเพราะค่าจ้างขั้นต่ำมันปรับไม่เท่ากันเขาซื้อของราคาแตกต่างกันที่ไหนครับก็ราคา เท่ากันทั้งหมดหรือท่านลองไปเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันก็ได้ครับถึงคุณอยู่คนละเขตเขตที่ปรับขึ้นกับเขตไม่ปรับขึ้นราคาน้ำมันก็ปรับขึ้นเท่ากันนะครับแล้วก็เติมน้ำมันราคาเท่ากันด้วยแต่เวลาท่านปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำปรับขึ้นไม่เท่ากัน นี่คือแนวคิดที่ไม่ได้สร้างความเสมอภาคให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงาน เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมเซียจำปาทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อประชาชนสัดส่วนเครือข่ายผู้ใช้แรงงานท่านประธานครับวันนี้ผมขอตั้งกระทู้สด ด้วยวาจาต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเรื่องเกี่ยวกับการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำอย่างที่ทุกท่านได้ทราบกันครับว่าการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นหกร้อยบาทต่อวัน ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นนโยบายเรือธงที่ท่านนายกรัฐมนตรีใช้เป็นนโยบายหาเสียงสัญญาไว้กับผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศก่อนการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และต่อมาเมื่อได้เป็นรัฐบาลนโยบายที่หาเสียงก็ควรที่จะนำมาเป็นนโยบายในการที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาค่าจ้างเพื่อให้พี่น้องแรงงานได้มีค่าจ้างที่เพียงพอต่อการดำรงชีพตามที่ท่านได้หาเสียงไว้ซึ่งท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานก็รับนโยบายของท่านนายกมาปฏิบัติใช้โดยมักจะให้สัมภาษณ์บอกว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลและจะมีการปรับขึ้นตามลำดับซึ่งผมในฐานะที่เคยเป็นผู้ใช้แรงงานได้ยินแล้วก็ดีใจครับเห็นด้วยและรู้สึกยินดีที่ท่านรัฐมนตรีมีความมุ่งมั่นตั้งใจจะปรับค่าจ้างขั้นต่ำให้สูงขึ้นพี่น้องแรงงานก็ดีใจครับตั้งตารอเพราะนับตั้งแต่มีการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นสามร้อยบาทเท่ากันทั่วประเทศเมื่อหนึ่งมกราคม สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน สิบเอ็ด ปีแล้วครับ สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมามีการประกาศปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเพียง หก ครั้งเท่านั้น เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ สามสิบถึงเจ็ดสิบ บาท เท่ากับปรับเพิ่มเพียงปีละ สองถึงหกจุดสามหก บาทเท่านั้น และที่สำคัญกว่านั้นได้ทำลายความเสมอภาคนำการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำในแต่ละจังหวัดไม่เท่ากันทั่วประเทศกลับมาใช้อีกครั้งท่านประธานครับขณะที่ทุกฝ่ายมีความเห็นเหมือนกันว่าค่าครองชีพมีการปรับสูงขึ้น สินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆปรับสูงขึ้นขึ้นทีกว่าการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำด้วยซ้ำและที่สำคัญก็คือเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมาท่านอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกระทรวงแรงงานขออภัยที่เอ่ยนามท่านซึ่งไม่ได้เสียหายอะไร และท่านพิพัฒน์รัตกิจประการรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานได้แถลงข่าว เนื่องในวันแรงงานแห่งชาติว่าเป็นข่าวบิ๊กเซอร์ไพรส์นั่นคือการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเท่ากันทั่วประเทศหนึ่งตุลาคมขอให้พี่น้องแรงงานรอติดตามได้แน่นอนท่านประธานครับ ต่อมาท่านรัฐมนตรีก็ให้ข่าวยืนยันแบบนี้ตลอดมาว่าการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำขึ้นเป็นสี่ร้อยบาทต่อวันมีแน่นอนหนึ่งตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สำคัญรัฐมนตรีก็เป็นคนยืนยันด้วยตัวท่านเองในสภาแห่งนี้เมื่อวันที่ท่านนายกรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อรัฐสภาว่าจะมีการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำขึ้นเป็นสี่ร้อยบาทต่อวันทันในวันที่หนึ่งตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ประชาชนผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศให้ความสนใจและคอยติดตามเป็นจำนวนมากท่านรัฐมนตรีครับท่านให้ความหวังเรื่องการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นสี่ร้อยบาทต่อวันทั่วประเทศแล้วท่านก็เทพี่น้องแรงงานมาอย่างน้อยสี่ครั้งแล้วครับตามภาพสไลด์ที่ผมเคยอภิปรายเมื่อวันแถลงนโยบาย ที่ผ่านมาจนกระทั่งในการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างเมื่อวันที่สิบหกกันยาที่ผ่านมาครับเพื่อพิจารณาการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำสุดท้ายการประชุมในวันนั้นองค์ประชุมไม่ครบองค์ประชุมผู้แทนฝ่ายนายจ้างไม่เข้าร่วมประชุมทั้งหมดห้าคนท่านประธานครับกฎหมายกำหนดให้มีการเรียกประชุมใหม่ภายในสิบห้าวันและมีการนัดประชุมครั้งต่อมาเท่าที่ผมทราบก็คือยี่สิบกันยายนยี่สิบกันยายนที่ผ่านมาก็ล่มอีกครั้งครับการประชุมล่มอีกครั้งครั้งนี้ผู้แทนฝ่ายนายจ้างมาครบแต่ฝ่ายรัฐบาลหายครับไม่เข้าร่วมประชุมถึงสี่คน ผู้แทนฝ่ายลูกจ้างหายไปอีกสองคนไม่รู้เกิดอะไรขึ้นทั้งๆที่ทุกท่านก็รู้นะครับว่าจะมีการประชุมเพื่อพิจารณาปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำซึ่งเป็นเรื่องสำคัญอย่างมากสำหรับชีวิตของผู้ใช้แรงงานท่านก็ยังไม่มาเข้าร่วมประชุม โดยเฉพาะกรรมการฝ่ายรัฐบาล ทั้งๆที่เป็นหน้าที่ของพวกท่านและที่สำคัญเลยก็คืออธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครับซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านรัฐมนตรี และเป็นผู้ที่ต้องดำเนินการตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีก็ขาดประชุมเช่นเดียวกันที่ผมสงสัยก็คือท่านอธิบดีมีภารกิจอื่นใดที่สำคัญกว่าภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาหรือครับผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านจึงละทิ้งหน้าที่ที่ไม่ยอมเข้าร่วมประชุมท่านได้สอบถามได้สอบสวนหาข้อเท็จจริงเรื่องนี้หรือยังหรือเป็นการวางแผนเล่นละครตบตาพี่น้องผู้ใช้แรงงานซึ่งผมเองก็หวังว่าไม่ได้เป็นเช่นนั้นผมหวังว่าไม่เป็นเช่นที่พี่น้องแรงงานและสื่อมวลชนได้ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเป็นการเล่นละครตบตากันยิ่งกว่านั้นครับผมยังมีคำถามอีกว่าแล้วผู้แทนธนาคารแห่งประเทศไทยในคณะกรรมการค่าจ้างที่ผ่านมาก็เข้าร่วมประชุมตลอดครับแม้กระทั่งในวันที่สิบหกกันยายนก็เข้าร่วมประชุมแต่ไม่ถึงสัปดาห์ครับวันที่ยี่สิบกันยากลับมาบอกว่าไม่ได้เป็นตัวแทนของธนาคารแห่งประเทศไทยแล้ว ซึ่งวันนั้นท่านก็ไม่ได้ร่วมประชุมและมีบอกว่าต้องรอแต่งตั้งผู้แทนคนใหม่ให้เสร็จสิ้นก่อนจึงจะสามารถประชุมเพื่อพิจารณาปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำได้พี่น้องผู้ใช้แรงงานก็ฝากผมมาครับว่านี่เป็นเกมการเมืองเล่นละครตบตากันใช่ไหมเป็นการเล่นละครเพื่อบ่ายเบี่ยงการปรับอัตราค่าค่าจ้างขั้นต่ำใช่หรือไม่การประชุมจึงล่มแล้วล่มอีกล่มครั้งแล้วครั้งเล่าอะไรหลายๆอย่างก็ดูแปลกประหลาดครับเปลี่ยนไปหมดการประชุมครั้งแรกนายจ้างไม่มาห้าคนการประชุมครั้งถัดมาฝ่ายรัฐบาลไม่มาสี่คนลูกจ้างไม่มาสองคนท่านรัฐมนตรีครับผมถามจริงๆครับถามจากใจแล้วครับท่านมีความมุ่งมั่นจะปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำขึ้นเป็นสี่ร้อยบาทจริงๆหรือไม่และจะปรับขึ้นเมื่อไหร่ช่วงแรกขอถามแค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณคุณเสียครับขอเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับ
ครับ <coughs> กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ตามที่ท่านสมาชิกได้ตั้งคำถาม ว่า ตัวผมเอง มีความตั้งใจจริงหรือไม่ ในการที่จะพยายามผลักดัน ค่าแรงขั้นต่ำ ให้ได้สี่ร้อยบาทในวันที่หนึ่งตุลาคม ซึ่งตัวผมเองก็ขอยืนยันณสถานที่แห่งนี้นะครับว่า ตัวผมเองมีความตั้งใจ แต่ผมก็เชื่อว่าท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ และก็ ที่อยู่ในห้องประชุมแล้วก็ ผู้ใช้แรงงานที่ไม่ได้อยู่ในห้องประชุมคงทราบดี ว่าเจตนารมณ์ของรัฐบาล ก็มีการ ตั้งเป็นนโยบายในรัฐบาลท่านนายกเศรษฐาทวีสิน ว่าจะปรับค่าแรงขั้นต่ำ ที่หกร้อยบาทในปี สองพันห้าร้ ร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งตัวผมเองก็ยึดถือนโยบาย มาโดยตลอด และถึงแม้ว่ารัฐบาล ที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรี เป็นท่านนายกแพทองธารชินวัตร ถึงแม้ท่านไม่ได้กำหนด ในนโยบายถึงค่าแรงขั้นต่ำ แต่ตัวผมเองถือว่าสิ่งที่ รับโจทย์มาจากรัฐบาลท่านนายกเศรษฐาทวีสิน ตัวผมเองก็มั่นใจและพร้อมที่จะเดินหน้า ต่อไป แต่สำหรับ ที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้ถามว่า เราเล่นละครกันหรือเปล่า ในวันที่สิบหกฝ่ายนายจ้างห้าท่านไม่เข้าที่ประชุม แน่นอนครับ ผมคิดว่าท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ก็ทราบดีเพราะท่าน ก็ทำเรื่องของแรงงาน มาเป็นระยะเวลาหลายปี ว่าการที่จะประชุมไต่ภาคี ฝ่ายนายจ้างห้าท่าน ลูกจ้างห้าท่าน ในภาครัฐ ก็ห้าท่านโดยมีปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานในที่ประชุม หากว่าขาดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผู้ร่วมผู้เข้าร่วมประชุม ไม่ครบ สองในสามเราก็ไม่สามารถที่จะ เปิดประชุม และก็สามารถลงมติได้เพราะฉะนั้นในวันที่สิบหกกันยายนก็เท่าที่ทราบ ท่านก็ทราบผมก็ทราบว่าฝ่ายนายจ้าง ไม่เข้าร่วมประชุมทั้งห้าท่าน เสร็จแล้วหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเราก็มีการเชิญประชุมอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการประชุมในครั้งที่สอง ถ้าหากว่า ผู้เข้าร่วมประชุมครบสองในสาม เราสามารถโหวต ได้ทันที แต่ ก็อย่างที่ท่านพูดผมก็ไม่ได้ตอบปฏิเสธนะครับ ว่า นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่นอกเหนือการที่ตัวผมเองที่จะ กำกับหรือบังคับ เพราะรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกระทรวงแรงงานไม่สามารถที่จะเข้าไปแทรกแซง และเข้าไป นั่งในห้องประชุมได้ เพราะฉะนั้นตัวผมเองก็เลยไม่ได้สามารถที่จะ เข้าไปและ ทำการเจรจาเพราะ เป็นข้อห้ามว่ารัฐมนตรีไม่สามารถแทรกแซงในเรื่องของนโยบายค่าแรงขั้นต่ำ เพราะฉะนั้นวันที่ยี่สิบก็เลยมีเหตุการณ์ว่า ฝ่ายนายจ้างเข้ามาครบ ทั้งห้าท่านแต่ฝ่ายลูกจ้าง ขาดสองท่าน ตัวแทน ของธนาคารแห่งประเทศไทยหนึ่งท่าน แล้วก็ท่านอธิบดีกรมสวัสดิการซึ่งเป็นตัวแทนของ กระทรวงแรงงานก็ขอลาซึ่งตรงนี้จะถามว่าเป็นเทคนิคก็ได้ ถ้าหากว่ามีการประชุมในวันนั้น ผมก็เชื่อว่าเราไม่สามารถที่จะโหวตได้ แต่ถ้ามีการโหวตในวันนั้น ถามที่ว่า ฝ่ายนายจ้างยืนยันคัดค้าน ทั้งห้าคน ของเราถ้ามีครบนอกเหนือจาก ธนาคารกรรมการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยส่งมาเป็นตัวแทนไม่เข้าหนึ่งท่าน ผมก็จะขอถามท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติไปว่าถ้ามีการประชุมในวันนั้น ผู้ที่จะเสียหายคือ กลุ่มใด ซึ่งผมก็ไม่อยากที่จะพูดในที่นี้แน่นอนครับ ฝ่ายนายจ้างยังไงเขาก็ไม่อยากขึ้นเพราะสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยในขณะนี้พวกเราทุกคนทราบ และที่ประเด็นสำคัญไปกว่านั้น สิ่งที่เพิ่มต้นทุนให้กับ ฝ่ายนายจ้าง ก็คือดอกเบี้ยที่สูงเกินความจริง นอกเหนือจากอัตราเงินเฟ้อ ซึ่งผมคิดว่าในรัฐบาลก็มีหลายๆฝ่าย ที่พยายามที่จะเจรจา กับทางธนาคารแห่งประเทศไทย ว่าเป็นไปได้ไหมคุณสามารถลดดอกเบี้ยได้ไหมเพื่อเป็นการช่วยเหลือกับฝ่ายนายจ้าง ซึ่งตลอดเวลาครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยอ้างถึงว่า หนี้สินครัวเรือนเราสูงมาก ครับ ผมก็ไม่ได้เถียงนะครับแต่หนี้สินครัวเรือนถามว่าวันนี้ ธนาคารพาณิชย์ ธนาคารที่เป็นของภาครัฐ มีปล่อยกู้ให้ใครได้บ้าง แต่รถมือสองพวกเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับทยอยปิดตัวเองไปตลอดเวลาและการยึดรถก็มีการยึดมาจนล้นลานจอดรถ สำหรับการประมูล เพราะฉะนั้นตัวผมเองก็ไม่ ขอที่จะ ถกเถียงกับท่านแต่ผมจะขอฟังคำถามที่สองและคำถามที่สามและผมจะถือโอกาสสรุป ทีเดียวว่าสุดท้ายแล้วเรามีเหตุผลอะไรถึงยังไม่สามารถประกาศค่าแรงขั้นต่ำที่สี่ร้อยบาทในวันที่หนึ่งตุลาคมครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับเดี๋ยวคุณเซีย <coughs> จะถามเป็นคำถามที่สองท่านมีเวลาที่จะถามคำถามต่อไปนะครับ อีก เจ็ดนาทีสิบวินาทีครับเชิญครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับสิ่งหนึ่งที่คำชี้แจงจากท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานผมก็ ฟังแล้วก็รู้สึกสงสัยอีกเหมือนกันครับท่านบอกว่าท่านไม่สามารถแทรกแซงคณะกรรมการไตรภาคีได้ในการพิจารณาปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำแต่ว่าที่ผ่านมาท่านให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างๆตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดว่าจะปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นสี่ร้อยบาทเท่ากันทั่วประเทศถือว่าเป็นการแทรกแซงหรือไม่ครับท่านประธานครับ ก็อย่างที่รัฐมนตรีกล่าวไว้ครับว่าจะปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำสี่ร้อยบาทเท่ากันทั่วประเทศล่าสุดครับท่านพูดว่าปรับขึ้นเฉพาะลูกจ้างสองร้อยคนขึ้นไปก่อนหน้านี้ท่านบอกว่าเท่ากันทั่วประเทศเท่ากันทั่วประเทศเท่ากันทั่วประเทศล่าสุดครับก่อนแถลงนโยบายท่านบอกว่าจะปรับขึ้นเฉพาะกิจการที่มีลูกจ้างสองร้อยคนขึ้นไปที่ผ่านมาผมได้ทำงานและได้ลงพื้นที่จัดกิจกรรมพบปะพี่น้องประชาชนผู้ใช้แรงงานมีคำถามเยอะมากครับ เขาสงสัยกันตั้งแต่คราวก่อนแล้วที่มีการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเมื่อเดือนเมษายนที่ท่านปรับขึ้นแค่สิบจังหวัดเฉพาะกิจการโรงแรมสี่ดาวขึ้นไปและต้องมีลูกจ้างห้าสิบคนขึ้นไปเท่านั้นหลายแห่งครับอยู่กันคนละฟากถนนแท้ๆแต่ค่าจ้างขั้นต่ำไม่เท่ากันเช่นในกรุงเทพมหานครนะครับปรับขึ้นแค่สองเขตคือเขตวัฒนาและเขตปทุมวัน ปรับขึ้นเฉพาะเขตปทุมวันปรับขึ้นเฉพาะเขตวัฒนาเฉพาะโรงแรมในเขตวัฒนาที่มีการปรับขึ้นนะครับแต่ในเขตคลองเคยซึ่งอยู่คนละฟากถนนไม่ปรับขึ้นทั้งๆที่อยู่ถนนสายเดียวกันนะครับสินค้าอุปโภคบริโภคราคาเท่ากันทำไมถึงปรับไม่เท่ากันเวลาไปซื้อของในตลาดไปซื้อของตามร้านค้าแม่ค้าเขาไม่ได้ถามนะครับว่าท่านอยู่เขตคลองเตยหรือเขตวัฒนาเขาขายราคาเดียวกันหมดครับไม่ได้ขายราคาที่ถูกกว่ากันเพราะค่าจ้างขั้นต่ำมันปรับไม่เท่ากันเขาซื้อของราคาแตกต่างกันที่ไหนครับก็ราคา เท่ากันทั้งหมดหรือท่านลองไปเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันก็ได้ครับถึงคุณอยู่คนละเขตเขตที่ปรับขึ้นกับเขตไม่ปรับขึ้นราคาน้ำมันก็ปรับขึ้นเท่ากันนะครับแล้วก็เติมน้ำมันราคาเท่ากันด้วยแต่เวลาท่านปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำปรับขึ้นไม่เท่ากัน นี่คือแนวคิดที่ไม่ได้สร้างความเสมอภาคให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานนี่มาอีกแล้วครับจะปรับขึ้นเฉพาะกิจการที่มีลูกจ้างสองร้อยคนขึ้นไปท่านประธานครับในเมื่อกิจการขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่เนี่ยสถานประกอบกิจการก็อยู่ปะปนกันเต็มไปหมดนะครับในอุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมต่างๆก็มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลางครับค่าอาหารค่าครองชีพของคนทำงานเท่ากันหมดครับในพื้นที่เดียวกันในพื้นที่ใกล้เคียงกันติดกันนะครับราคาไม่ได้แตกต่างกันเลยครับเหตุใดจึงไม่ปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำสี่ร้อยบาทเท่ากันทั่วประเทศแล้วภาครัฐ ก็ไปขยาย มาตรการเยียวยาให้กับผู้ประกอบการเหมือนครั้งที่พรรคเพื่อไทยเคยปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่สามร้อยบาทเท่ากันทั่วประเทศ ท่านประธานครับเอาเข้าจริงๆพรรคประชาชนของผมเนี่ยของพวกเราเนี่ยก็พอจะเข้าใจพวกท่านนะครับเพราะตอนที่เราคิดนโยบายเรื่องค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยห้าสิบบาท เราคิดถึงนโยบายที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพลดผลกระทบให้แก่กลุ่ม เอส เอ็ม อี ด้วยและปรับเพิ่มสวัสดิการของประชาชนทุกช่วงวัยแล้วพวกท่านมีมาตรการที่จะมาช่วยเหลือกิจการขนาดกลางขนาดเล็ก เอส เอ็ม อี บ้างหรือไม่ครับถ้าหากมีการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเพราะกิจการเหล่านี้เขาอาจจะได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจไม่ได้แตกต่างกันท่านช่วยตอบคำถามที่ประชาชนและผู้ใช้แรงงานฝากผมมาด้วยครับเป็นคำถามที่สองครับขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณคุณเสียครับขอเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับ
ครับ ก็ตัวผมเองก็เหลือเวลาประมาณสักแปดนาทีนะครับ ถ้าจริงๆจะตอบให้เคลียร์ทั้งหมดจริงๆผมเชื่อว่าเวลาแปดนาทีคงจะ ไม่สามารถจะมีเวลาพอนะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าผมตอบคำถามที่สองผมคงไม่เหลือเวลาในการตอบคำถามที่สามของท่านสมาชิก ผู้ทรงเกียรติครับก็ต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ จากการที่ถามผมว่า และที่ผมให้สัมภาษณ์เนี่ยเป็นการแทรกแซงหรือไม่ การที่ผมให้สัมภาษณ์ผมถือว่า ผมให้นโยบายกับ ปลัดกระทรวงแรงงานในการที่จะนำเข้าไปหารือในที่ประชุมของคณะกรรมการไตรภาคี ถ้าผมแทรกแซงนั่นหมายความว่าตัวผมเองคงต้องเข้าไป แทรกแซงหรือไปพูดหรือขอเวลาพูดก่อนที่จะมีการประชุม ในคณะกรรมการไตรภาคีอันนี้ผมขอชี้แจงในสำหรับการแทรกแซงนะครับ ส่วนในเรื่องของ ที่ถามว่าทำไมจะต้องหาหลักเกณฑ์ แน่นอนครับ วันนี้พวกเราคงทราบดีถึง สภาวะถดถอย ของสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยเรา ซึ่งตัวผมเองทราบ ผมเชื่อว่าท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกคนก็ทราบนะครับ แต่การที่เราพยายามที่จะคัด เราก็พยายามจะคัดว่า ทำไมเราไม่ไปกระทบ เอส เอ็ม ทำเราทำไมเราถึงเลือกที่จะประกาศ L อย่างเดียว แน่นอนครับการประกาศค่าแรงขั้นต่ำที่สี่ร้อยบาท ก็อย่างที่ท่านกล่าวมาผมไม่ได้ต่อล้อต่อเถียงนะครับเราก็จะใช้เกณฑ์ที่ มีพนักงาน ลูกจ้างมากกว่าสองร้อยคนเราก็จะปรับค่าแรงขั้นต่ำที่ สี่ร้อยบาทเท่ากันทั้งประเทศ ส่วน ที่มีพนักงานน้อยกว่าผมถือว่าอยู่ในไซส์ S หรือตีว่าไซส์เล็กหรือไซส์กลางเราไม่พยายามเพราะ ผมถือว่า เอส เอ็ม อี ถือของ แรงงานถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทย วันนี้ เอส เอ็ม อี แทบจะอยู่ไม่ได้ เพราะการต่อสู้ทางการค้าค่อนข้างรุนแรงมากๆนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้น ทางกระทรวงการคลัง และกระทรวงแรงงานของเรา ก็กำลังหาแนวทางว่า เราไม่กระทบไปที่ เอส เอ็ม อี แล้ว จะหาวิธีอย่างไรในการที่จะไป ช่วย กู้ สถานะทางการเงินให้กับ เอส เอ็ม อี ให้เขาเกิดความแข็งแรง และเดินหน้าไปได้ สำหรับรองรับการปรับค่าแรงในครั้งต่อๆไป แต่ถ้าเราทำและเราประกาศในเวลานี้ขณะนี้ ก็แน่นอนครับว่าก็คงจะมีเพื่อนๆผู้ใช้แรงงาน อีกเป็นแสน หรือหลายๆแสนที่จะไม่มีงานทำ ผมก็คงจะไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบมากมายขนาดนั้น ผมก็ขอความกรุณาท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ นะครับว่า พวกท่าน อยู่ในภาคแรงงานทำงานกับเรื่องของแรงงาน ท่านก็ทราบดี ผมคิดว่าทราบดีกว่าผมซะด้วยซ้ำนะครับว่า จุดที่เหมาะสมที่สุด คือจุดไหน เพราะการที่เรา ปรับที่ไซส์ สองร้อยคนเนี่ย ผู้ที่ได้ประโยชน์ สำหรับการที่ เราปรับตรงนี้ก็คือผลกระทบของ ไซส์ L เนี่ยก็จะครบประมาณ ผู้ใช้แรงงานประมาณ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น คนเศษนะครับ แรงงานไทยที่ได้รับประโยชน์ก็ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสน กว่าคน เป็นแรงงานต่างด้าวประมาณ ห้าแสนสี่หมื่น กว่าคนเศษนะครับแต่ต้นทุนทางนี้ฝ่ายนายจ้างก็จะได้รับผลกระทบต่อคน ก็คือประมาณ เจ็ดสิบสอง บาทเจ็ดสิบแปด สตางค์นี่ก็กระทบค่อนข้างรุนแรงอยู่แล้วถ้าถามว่าเราผลักภาระตรงนี้ ไปให้กับ เอส เอ็ม อี และถามว่าถ้า เอส เอ็ม อี ล้ม แน่นอนครับความรับผิดชอบก็ต้องอยู่ที่กระทรวงแรงงานเพราะคุณเล่นประกาศแบบปูพรมแต่ถ้าเราประกาศไซส์ L ไปก่อน และหลังจากนั้นเรามากู้สถานะให้กับ เอส เอ็ม อี เมื่อสถานะของ เอส เอ็ม อี เดินหน้าต่อไปได้ แล้วเรามาว่าของ เอส เอ็ม อี ต่อไปแต่แน่นอนครับ ก็ไม่ได้หมายความว่า เอส เอ็ม อี ปีนี้จะไม่ได้ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ เราก็มีนโยบายต่อไปว่า ใน ช่วงของสิ้นปีต่อเนื่อง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราก็จะมีการประกาศค่าแรงขั้นต่ำเฉพาะ เอส เอ็ม อี อีกครั้งหนึ่ง ตามที่อนุไตรภาคีในแต่ละจังหวัดส่งข้อมูลมาให้กับเรา ซึ่งผมก็ขอตอบในคำถามที่สองเพียงเท่านี้ เผื่อเวลาไว้ประมาณสองนาทีเพื่อจะได้ตอบคำถามที่สามครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับเดี๋ยวคุณเซียจะถามเป็นคำถามสุดท้ายในเวลาสองนาทีสามสิบวินาทีครับเชิญครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ ก็จริงๆผมได้อภิปรายเกี่ยวกับเรื่องมาตรการในการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี นะครับว่ามีมาตรการหลายอย่างนะครับที่จะสามารถช่วยเหลือพี่น้อง นะครับหรือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับมีมาตรการเยอะแยะครับ ที่จะสามารถที่จะ นำไปช่วยพี่น้อง เอส เอ็ม อี ได้ท่านประธานครับสุดท้ายตามที่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานเคยให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องแรงงานไว้กระทรวงแรงงานจะดำเนินการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำผ่านกลไกของคณะกรรมการค่าจ้างหรือที่เรียกว่าคณะกรรมการไตรภาคีนะครับโดยจะไปให้ถึงหกร้อยบาท ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แน่นอนดังนั้นผมอยากให้ท่านรัฐมนตรีช่วยบอกไทม์ไลน์ครับการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ให้ทราบได้หรือไม่ว่าแต่ละช่วงจะมีการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำอย่างไรบ้างปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่าจ้างขั้นต่ำถึงจะขึ้นถึงหกร้อยบาทพี่น้องประชาชนและผู้ใช้แรงงานและผู้ประกอบการจะได้เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมความพร้อมในการที่จะได้รับผล ด้านบวกด้านผลกระทบสุดท้ายครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีสำหรับการให้เกียรติมาตอบกระทู้ถามของผมในวันนี้ขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณคุณเซียครับท่านรัฐมนตรีจะตอบคำถามสุดท้ายในเวลาสองนาทีสิบเจ็ดวินาทีครับเชิญครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพนะครับผมก็เหลือเวลาประมาณสักสองนาทีก็ จะขอตอบคำถามที่สามของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ วันนี้ตัวผมเองมีความมุ่งมั่น ก้าวแรกให้จบไปให้ได้ก่อนก็คือค่าแรงขั้นต่ำ ของ เดือนตุลาคมนี้ให้จบที่สี่ร้อยบาท เมื่อเราสามารถประกาศค่าแรงขั้นต่ำที่สี่ร้อยบาท จบแล้ว ผมก็จะ ขอ ชี้แจงให้ว่า เราจะมีไทม์ไลน์ในการที่จะประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนอกเหนือไปจากนี้ อีกเมื่อไหร่ ครับ ถ้าผมจะพูดอย่างเดียวว่าผมมีไทม์ไลน์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วผมไม่ดูถึงสถานะ ของผู้ประกอบการ หรือสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยเรา ประกาศไปก็เป็นเพียงลมปาก แต่ถ้าจะทำให้สำเร็จจริง ก็อาจจะไม่ถึงหกร้อยก็ได้แต่ขอให้มีความก้าวหน้า ในการขึ้นอัตราค่าแรงขั้นต่ำ ที่ ชาวแรงงานเรา ต้องอยู่ให้ได้ นี่คือเป็นเหตุผลที่สำคัญมากกว่าเพราะฉะนั้นผมคงไม่ตอบในเรื่องนี้แต่ผมก็ ขอฝากท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ทุกๆท่านนะครับว่าพวกเราช่วยกันได้ไหม กับการที่จะไปขอหารือกับธปท.ซึ่งอาจจะเป็นการก้าวก่ายธปท.ถือว่าบกท.เป็นเอกเทศของท่าน ในเรื่องของการลดทุน ลดต้นทุนของค่าดอกเบี้ย ของสถานประกอบการ ถ้าหาก มีต้นทุนดอกเบี้ยที่เหมาะสม ผมเชื่อว่าเมื่อลดต้นทุนได้การที่จะประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ มันก็จะเป็น สมการที่เราสามารถเดินไปได้เมื่อนายทุนหรือ <coughs> ผู้ประกอบการมีต้นทุนที่ต่ำกว่าเขาก็สามารถขยับค่าแรงขั้นต่ำให้กับ ผู้ใช้แรงงานเราได้ซึ่งตรงนี้ก็ขอโอกาสหน้าก็อยากจะให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติหลังจากที่เราประกาศค่าแรงขั้นต่ำไปแล้วที่สี่ร้อยบาทขอให้ผมขอความกรุณานะครับว่า เชิญผมมาตอบได้อีกครั้งหนึ่งผมพร้อมและยินดีที่จะตอบในเวทีแห่งนี้ในสภาแห่งนี้ครับขอบคุณมากครับ